ฮัลโหล มา วันนี้น้องแป้งจะทำข้าวต้มมัดด้วยข้าวหอมเบอรี่นะคะ ข้าวไรซ์เบอรี่ ว้าว คุณนายเรานึ่งมาด้วยในหม้อนี้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เราจะใส่กล้วยสับลงไปเลยค่ะ คุณนายน้ำตาลใส่หรือยัง แล้วก็ผงกะทิ ใส่ไลฟ์แสนบายเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ได้นำหนาวอยู่ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงต้ม แล้วก็ใส่เกลือตัดไปนิดนึง แค่นี้พอ
อืมเป็นก็ไม่ อันนี้จะตั้มใส่เดียว
เออ นี่นี่ โอเค กัดนิดนึง
ได้อยู่
ไปสมร้อยๆไอ้กอกกันนะมันไหมลูก
กะ ไม่นะ
ว้าว วันนี้ทำใต้ถุนบ้านนะคะ เพราะว่ามันเย็น ไม่ต้องใช้แอร์ ไม่ต้องใส่พัดลม ก็เย็นแล้ว โอ้นี่แม่เป็นเขาแบบนึ่งแบบอันเป็นข้าวเหนียวนี่มันดีเลยนะเนี่ย
อืม
เป็นมีไง ตัวนึ่งข้าวเหนียวกับทำขนมอะไรเงี้ย
โอ้โหเนี่ย เอาน้ำมาใส่อินนะ
น้ำเปล่าสิเนาะค่ะ
ใส่เชียงเขาเนาะ
โอ้
เอาน้ำเขาในมาใส่อินนะ
โอ้
เตาเตาโน่นโน่น เที่ยวกากของอันนะ
เออ วิน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย ดูสิ ส่วนผสมนะคะ ก็จะต้องเป็นรสหวานหอมมันอยู่แล้วนะคะ ไม่กล้วยมันน้อยไป เดี๋ยวสับกล้วยใส่อีก
กระทรวงพาณิชย์เองก็มีมาตรการช่วยเหลือพี่น้อง
ลงกับหมดแล้วนะอะไรไปแล้วนะซึ่ง
มันใส่โอ้
พิสูจน์นะครับ
อันนี้ทางหลีกยากสุดแล้วนะ
แรงการลงพื้นที่ครั้งหนึ่งอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทุกเรื่อง แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
โลหม้อข้าวต้มนะคะเนาะอันนี้ค่ะเมื่อกี้น้องแป้งเขาก็เฮ็ดอยู่นะคะเนาะข้าวต้มมัดเป็นจังไหนนะคะเนาะข้าวต้มมัดนี่ก็มีเป็นนะคะข้าวต้มหูแหลมหรือว่าข้าวต้มกบข้าวต้มกล้วยนะคะเนาะอันนี้หนึ่งปีไหลหนึ่งปอกตึงไหลเฮ็ดหลูเฮ็ดตานนะคะ เฮ็ดใหม่ๆสดๆกำเดียวค่ะ